วันนี้นั่งคุยกันถึงเรื่องความรักครั้งล่าสุดของน้องอุ้ม ลักขณาอุ้ยล่าสุดเหมือนเธอมีมาหลายหน ดูไม่ดีเนาะ เพิ่งจะรู้กันหนสองหนเองเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นคนมีประสบการณ์ช่ำชองมากในเรื่อง ความรัก จะว่าเธอมากรักก็ไม่ได้ดูเสียหายเนาะ
ค่ะ หนูเป็นคนคบนานนะคะคบคนเป็นปีๆตลอดเลยค่ะ ไม่ได้แบบแป๊บหนึ่งแล้วเลิกไม่มีค่ะ
ก็อย่างน้อยกว่าจะรู้ว่าตัวเองโง่ก็เป็นปีนะ
ใช่ค่ะเขามันยังไม่งอกค่ะอาจารย์ <laughs> ค่ะ
เอา ค่ะตัดทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูขาตอนนี้นะคะในวงการบันเทิงดูไม่ค่อยจะดีเลย ดาราคนนู้นคนนี้ก็โดนหางเลขกันเป็นแถว กรณีแย่งผัวชาวบ้านเขาก็เป็นแถบเป็นแถวเลย
อืม
เธอแน่ใจเลยของเธอเธอไม่ได้กำลังไปแย่งเขามาไม่ใช่มีกี่วันมีผู้หญิงมายืนหน้า
ค่ะ
ช่องสถานีโทรทัศน์นางอุ้มแย่งผัวฉันอย่างนั้นอย่างนี้ไปออกบอกนักข่าวเธอจะทำยังไง
<laughs> คือ หนูก็เช็คแล้วค่ะก็คุยกันแล้วแล้วก็สืบมาแล้วค่ะว่าไม่ได้มีแฟนอยู่แล้ว
เธอเช็คยังไงเธอเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิวิธีเช็คของเธอเผื่อบางทีบางวิธีของเธอมันอาจจะแบบ
<laughs>
out มากเดี๋ยวเย็นนั่นน่ะ
ก็เข้าหาพ่อหาแม่เขาเลยค่ะ
เหรอ
ถามกับคุณพ่อคุณแม่เขาเลยค่ะ
ดูค่ะผู้ชายบางคนอ่ะเขาก็ไม่กล้าพูดความจริงให้แม่ฟังหรอกนะว่าเขามีเมียรายวัน
อืมคือก็หนูไปสัมผัสด้วยตัวเองด้วยล่ะค่ะแล้วก็หนูว่าหนูไม่ได้โง่ขนาดที่จะไม่รู้ว่าใครที่มีแฟนอยู่แล้วหรือไม่มีอยู่แล้วแต่ใช่ช่วงเวลามันอาจจะเร็วเกินไปแต่มันไม่สามารถบอกได้ไหมคะคนเรา มันกำหนดระยะเวลาไม่ได้หรอกว่าคุณจะเลิกกับแฟนเก่าวันนี้วันนี้วันนั้นวันไหนแล้วจะมีโอกาสได้มาเจอเราแต่คือที่สำคัญคืออุ้มไม่ได้เป็นตัวแปรที่ทำให้เขาเลิกกันอุ้มไม่ได้เข้าไปในระหว่างที่เขากำลัง
เหรอคะ
เป็นแฟนกันอยู่ คือเขาเลิกกันแล้วแล้วตัวเขาเองก็ชัดเจนเคลียร์ว่าเขาเลิกกันแล้ว
เขาเลิกกันแล้วกับคนหนึ่งแต่เขายังอาจจะยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้เลิก หรือเปล่า
<laughs> ไม่มีหรอกค่ะ
เธอก็อย่าพยายามปฏิเสธตัวเองสิรับฟังไว้ก่อนฉันก็
ฟังค่ะรับฟังรับฟัง
ฉันเตือนหนูด้วยความไม่พูดก็ได้นะถ้าไม่พูดแล้วตอบฉันไม่พูดแล้ว
พูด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 ค่ะพูดค่ะพูดค่ะหนูก็รับฟังค่ะอาจารย์
ฉันอุตส่าห์จะห่วงใยเธอเธอทำอย่างนี้ต้องไม่สนใจจะไม่พูดก็ได้
โอ้ฟังค่ะฟัง
ผู้ชายคนนี้ถ้าฉันเท่าที่ฉันดูโง่เฮงจากบุคลิกอะ เป็นคนมีเสน่ห์มาก
<laughs>
ใครเห็นก็วอน เพราะอะไรรู้ไหมหนูกิจการของเขา
ค่ะ ค่ะ
ความร่ำรวยของเขาอายุของเขาแล้วบุญเก่าที่ทำมาหนูดูสิหุ่นเหินหนาตึกหน้าซุก มันชวนให้อบอุ่นเขาไม่ต้องไปแสวงหาหรอกค่ะมีคนมาให้ฟรีเลยอย่าง
รู้ค่ะหนูรู้หนูรู้
ก็นั่นน่ะสิมันอันตรายมากเลยนะคะหนูได้ของที่น่ากลัวมากเลยล่อแหลมอะ
อาจารย์ขาอาจารย์จะเอาคนขาเบี้ยวปากเบี้ยวปากแหว่งแขนขาหัก
ฉันก็ไม่ได้ให้เธอเอาอีพิการขนาดนั้นแต่ฉันกำลังจะบอกกับเธอว่าของมันดีมากนะเธอไว้ใจได้หรอ
หนูมองข้ามจุดเรื่องของการไว้ใจมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะคืออย่างที่บอกว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันค่อนข้างจะพิสูจน์เยอะ แล้วก็แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะไว้ใจตลอดไป หนู รักตัวเองมากกว่าแล้วนะตอนนี้ไม่ได้เหมือนความรักที่ผ่านมาที่โง่งมงายไม่ได้รักตัวเองเลยตอนนี้รักเขาใช่ไหมรักค่ะแต่ว่าสำคัญแล้วคือเราก็ต้องเลือกที่จะรักตัวเองด้วยโดยการที่เชื่อใจแต่ก็ระแวดระวังอยู่ไกลๆเพราะว่าหนูทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นและหนูก็ดูการกระทำของเขาว่าเขาจะเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ไปได้ตลอดหรือเปล่าการกระทำเขาที่เวลาอยู่ด้วยกันทั้งต่อหน้ารับหลังมันเป็นยังไง
อืม อืม
มันก็รู้ได้อะค่ะคือ
อืม
หนูก็30แล้วไม่ใช่ว่าจะมองคนไม่เป็น
ก็ต่างฝ่ายต่างก็ไม่สบายใจด้วยกันทั้งคู่ทำไมไม่แต่งแต่งกันไปมันรู้เรื่องรู้ราวกันไปซะเลยล่ะ
ถามแม่ก่อน <laughs> คุณแม่ห่วงค่ะคุณแม่ห่วงมาก
แม่หนูยังไม่ยอมเหรอ
คุณแม่คุณพ่อหนูห่วงมากแล้วก็เวลาเห็นใครข่าวแต่งงานอะไรเงี้ย
แล้วเขาจะหวงเก็บไว้แขวนจนกระทั่งมาเหี่ยวคาต้นเลยเหรอคะ ก็แต่งงานกันไปจะได้เป็นคุณตาคุณยายมีหลานอุ้ม
เขาห่วง
บินไปนอนเล่นภูเก็ตเอาน้ำแช่น้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ห่วงมากค่ะห่วงมากเราแบบเห็นข่าวใครแต่งงานเออแต่งกันไปให้หมดเธอไม่ต้องแต่งหรอกอยู่กับฉันแบบนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยหนูก็แบบเอ๊ะไม่ได้นะ
แม่กับพ่อเขาคงสงสารผู้ชายที่จะมารับเคราะห์ละมั้งคะ เขาถึงพูดแบบนั้นหรือเปล่าคะหนูขาตอนนี้นะคะมีข่าวนะคะอย่างเช่นเราพาดพิงเพื่อนเพื่อนซีในกลุ่มเรานะคะ
ค่ะ
จีออนมีแฟนไหมคะตอนนี้
ตอนนี้เขาก็มีคนที่เขาคบหาดูใจอยู่อะค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
ยังไม่โดนคดีใช่ไหมคะ
เออก็เคยมีข่าวมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เล็กๆนะคะ เซตเราโดนกันเรื่อยเลยนะคะตอนนี้ชมพู่โดนหนักเลย
ใช่ค่ะ
เห็นว่ากำลังจะแต่งงานสุขภาพก็ไม่ค่อยดีไปเจอคดีแย่งของเข้ามาอีกมันเกิดอะไรกันขึ้นนะสงสารชมพู่จังเลย
อืม อืม คือหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นคือแต่ว่าชมพู่เนี่ยเขา
อืม
คบกับคนนี้เขารับรู้เรื่องราวในอดีตของผู้ชายคนนี้หมดทุกอย่างว่า
อืม
เคยมีครอบครัวแล้วหรือว่าเคยมีภรรยาแล้วอะไรเงี้ยคือ
ก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนนี่นาเขาเลิกกันแล้วนี่ใช่ไหม
ก็ไม่ได้เสียหายเพราะว่า เขาเลิกกันแล้วใช่ค่ะเขาเลิกกันแล้ว
แล้วทำไมมันมีข่าวว่าไปแย่งผัวคนอื่นเข้ามาไปทำให้เขาเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ข่าวก็บางทีมันก็ไม่จริงสำหรับทุกเรื่องอะค่ะหนูว่าค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูก็สนิทกับชมพู่ไหม
มากค่ะ
พูดกันไหมเรื่องนี้ปลอบกันไหม
ปอบค่ะคุยกันตลอด
แล้วชมพู่เขามีความรู้สึกยังไงกับข่าวที่ออกมาแล้วดูตัวชมพู่เสียหายไปเล็ก
เขาก็เบื่อค่ะคือเขาไม่เคยเป็นดาราที่อยู่ในกระแสข่าวมาก่อนอะไรเงี้ยไหมคะคือชมพู่เป็นคนที่ไม่ค่อย่มีข่าวเลยไม่ค่อยมีข่าวเลยแทบจะไม่มีเลยน้อยมากแต่พอมาคบคนนี้แล้วทำไมแบบถึงเป็นข่าวเยอะแยะมากมายไปหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอมาเจอข่าวนี้เขาก็เซ็งว่าคือเขาไม่ได้ทำอะไรเขาอยู่ของเขาเฉยๆค่ะ
ๆอืมใช ยังไงก็ตามในฐานะที่เราเป็นเพื่อน love กันเราอยู่ก๊วนเดียวกันในเซตของเราก็จะมีค่ะมีหน
หูนูจียอนชมพู่ค่ะ
แล้วก็มียิ่งศักดิ์ด้วย4 คนพวกเราเซตเดียวกัน
ใช่ค่ะอาจารย์ถูกต้องค่ะ
ฉันจะพูดเองฉันเป็นพิธีกรฉันบอกว่าชมพู่ไม่ได้แย่งของใครมันดูเหมือนฉันเข้าข้างเพื่อนมากมันไม่เหมาะฉันเป็นพิธีกรด้วยเธอพูดสิ
ค่ะ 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 ชมพู่ไม่ได้แย่งของใครมาค่ะคือชมพู่รับรู้เรื่องราวทุกอย่างของแฟนเขาพี่โน้ตนะคะว่าเขาเคยเป็นอะไรยังไงมาก่อนมีอดีตที่มันผ่านอะไรมาบ้างแล้วคือชมพู่รู้หมดแล้วก็ณวันที่เขาตกลงใจคบกันคือไม่ได้มีเรื่องของพันธะระหว่าง
อืม
แฟนเก่าเขาคือทุกอย่างมันจบไปแล้ว
อืม
แล้วชมพู่ก็เลยพี่โน้ตเขาก็เลยขอชมพู่แต่งงานแต่ตอนนี้ที่เลื่อนงานแต่งงานไม่ใช่เพราะว่ามีข่าวว่าแย่งกันหรือว่าเริ่มระหองระแหงกันแต่เลื่อนงานแต่งงานเพราะว่าสุขภาพชมพู่ไม่ดีตอนนี้ค่ะชมพู่เป็นโรคแบบเหมือนปวดหลังตลอดเวลาค่ะต้องไปเอ็กซเรย์แล้วก็ต้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ว้ายตายแล้วอันตราย
ใช่แต่นางก็ยังทำงานตลอดเวลาไม่ยอมไปหาหมอสักทีเวลามากองถ่ายก็แบบปวดหลังปวดหลังตลอดเวลา
แต่ฉันเคยเตือนนะพวกเราในเซตเดียวกันว่าใส่รองเท้าส้นสูงมากๆระวังนะหลังจะเสียพวกเธอ่ก็ไม่เชื่อ
ใช
แล้วพวกเธอก็ว่าฉันดูสินี่เตี้ยมาล็อกก๊อกไม่ยอมใส่ส้นสูงเห็นไหมหลังฉันไม่เป็นอะไรอยู่คนเดียว
<laughs> ค่ะใส่ของสูงมาหลังพัง
เซตพวกเรานะคุณผู้ชมเจ้าขาสี่สาวนะคะเซ็กซี่หมดทุกคนเลยแต่เดียนลืมเอารูปเดียนมาคุณผู้ชมคะเรามีรูปของคนอื่นที่เซ็กซี่คุณผู้ชมลองดูสิคะเพื่อนสาวในก๊วนเดียวกับเดียนเห็นไหมคะนี่ถ้าฉันยืนนะหลังฉันแอนสุดเล
เออ <laughs> ก้นงอนสุด
ย ใช่ถูกต้องฉันบอกแล้วทำไมไม่ให้เธอใส่กางเกงแบบนี้ถ่ายรูปไม่สวยฉันบอกใส่จีสตริงเธอก็ไม่เชื่อ
อืม
ว้ายตาย3 คน
สามคนสนิทกันมากค่ะ
อันนี้นะคุณผู้ชมเจ้าขาเห็น3คนนี้มีภาพเนี่ยเพราะว่าเดียนเป็นคนถ่ายค่ะเดียนก็เลยไม่มีภาพอยู่ในกลุ่มนี้โอเคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชุดว่ายน้ำมาตานเปรี้ยวสุดนะคะ
ใช่ค่ะว้ายตายผู้ชายคนนี้ดูซิ
เดอะสตาร์ค่ะ
อ้ายตายแล้วตายแล้วอุ้ยเขาเลยรู้เลยว่าไปด้วยไม่น่าเอารูปนี้ขึ้นมาเลยอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวก็เป็นข่าวกันอีกหรอก
เอาจริงเหรอคะก็เรียกเขามาเคลียร์กันเองนะคะ
เคลียร์ยังไงล่ะฉันก็แย่ละสิงานนี้ คุณผู้ชมเห็นนะคะในเซตนี้สวยและเซ็กซี่ทุกคนเลยนะคะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด